สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Harry Potter เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ หลังจากที่ไปดูในกลุ่ม Harry Potter มานะครับ ก็เห็นมีคนบ่นเรื่อง quest ไอ้ Doppelganger นะครับ ที่เจอกับ Nightmare Ivy นะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยใช้เวลาหลายรอบนะครับกว่าจะผ่านนะครับ จริงๆ quest นี้ก็ยากจริงๆนั่นแหละนะครับ แต่ว่า ถ้าจากไป การไปสังเกตการเล่นของ Ivy นะครับ เขาจะเล่นเป็น spell ที่เคลียร์ summon นะครับ แล้วก็ จะมี summon เสกมาด้วยก็คือไอ้งูไฟนะครับ ก็คือเขาจะเล่นสอง skill นี้เป็นหลักนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในเมื่อเขามี skill ฆ่า summon เราเนี่ย เราเล่นสาย summon ไปสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการเล่นสาย summon ไปสู้เนี่ยถือว่ายากมาก เพราะงั้นเนี่ยการจัด deck ไปสู้กับ Nightmare Ivy นะครับ อันนี้ผมเอาการ์ดที่แบบแถมมาอย่างเดียวเลยนะ ผมจะไม่ใช้การ์ดที่แบบ การันตีนะ การ์ดที่การันตีได้มา อย่างเช่นผมไปการันตีใบนี้มานะครับ มันก็เป็น summon มันก็ยังถือว่ายังใช้ไม่ดีนะครับ ถ้าเจอกับ Ivy นะครับ เพราะนั้นผมจะใช้เป็น spell ล้วนนะครับ ก็คือมีการ์ดตัวนี้นะครับ Purio Incantato ก็คือ เราจะสามารถใช้ spell skill สุดท้ายที่เราใช้นะครับ ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่จะบวก เอ็ม พี เพิ่มขึ้นไปหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ spell ทั้งหมดเอาลืมเปลี่ยนใน Bombastic นะครับ Bombastic ก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราใช้เป็น spell ล้วนเลยนะครับ จะเป็น spell ที่สามารถเคลียร์ ลูกน้องเขานะครับ แล้วก็ spell ที่สามารถ สร้าง damage โดยตรงให้กับผู้เล่นนะครับ จริงๆ spell นี้ก็น่าใช้นะครับ เพราะว่าเวลางูวิ่งเข้ามาก็ใส่ใส่มันจะได้วิ่ง slow หน่อยนะครับ แต่จริงๆจะใช้สายฟ้าก็ได้นะครับ แต่สายฟ้าผมมองว่า มันวิ่งตามช้านะครับ แล้ว damage ก็น้อยด้วยนะฮะ ใช้พิษดีกว่านะครับ อยู่ได้นานนะครับ งั้นผมจะใช้เซตนี้นะครับ ไปสู้กับ Ivy Nightmare นะครับ ไปลุย ครับ เริ่มเกมเดี๋ยวมันก็จะเสกงูมานะครับ เราก็เปิดโดย Snowball ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตีเบสบอลอัดหน้ามันเลยนะครับ ใช้เบสบอลไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ผสมกับ spell ที่สามารถละลายลูกน้องได้ด้วยนะครับ
What do you don't have time for you any
เนี่ยพอมันเสก skill skill ชมพูเนี่ยคือ skill ที่สามารถเคลียร์ summon เราได้นะครับ พอมันเสกไปแล้วเนี่ยเราก็เสก summon ขึ้นมาได้
Now you're in trouble.
นะครับ เราก็ตีเบสบอลใส่มันเรื่อยๆนะครับ ใช้นิฟเฟอร์ด้วยนะครับ เพราะว่า deck spell เนี่ยใช้ mana ค่อนข้างสูงนะครับ เอ้าโหงูมันขวางเนี่ยโทษที
I'll get you.
เนี่ยมันจะใช้ skill เคลียร์ลูกน้องเราบ่อยมากนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราก็ตีเบสบอลอัดหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ผสมกับ spell ที่ละลายเลือดมันได้ด้วยนะครับ ตีอัดหน้าไปนะครับ แล้วก็โอ้ยเวียนแล้ว ไอ้งูนี่ก็ใส่พิษทิ้งไว้ก็ได้นะครับ มันก็จะวิ่งช้า มันก็จะตายไวอยู่นะครับ <coughs> เล่น snowball เล่นอะไรไปเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ต้องหมั่นใช้นิฟเลอร์นะครับ เพราะว่า mana เราน้อยนะครับ เขาก็จะใช้วิธีใช้ spell ละลายเลือดเราเหมือนกันนะครับ ผมก็ตีเบสบอลใส่มันเรื่อยๆ ไม่มันเดินไม่ค่อยไปเลยวะ <coughs> สังเกตว่ามันใช้ skill อยู่ไม่กี่ skill นะ อืม นี่ก็ค่อนข้างสูสีอยู่นะครับ ถ้ามี skill ที่มา combo กับไอตัวหิมะได้ก็จะดีนะ <coughs> มี skill โหลดเริ่มโหลดช้าแล้ว เลือดไม่พอแล้ว
I won't. I'll patch you up.
ยืนสู้ไปนะ ด้วยความที่ deck spell มันเป็น deck ที่แบบ ใช้ mana เยอะ
Going. You've got this.
snowball ไม่ค่อยคือว่ะ เฮ้ยเฮียไม่มีคูซิโอด้วยเหรอ
Acromantula Venom. Bewitched Snowball. Incendio. Bewitched Snowball. Essence of Dittany.
พอมันใกล้ตายมัน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อกี้พอมันใกล้ตายทำไมทำไมเราชนะวะ อาจจะเป็น quest มันมั้งพอ ทำเลือดมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละนะครับ มันก็ กลายร่างกลายเป็นคนดีนะครับ อืม เมื่อกี้ไม่ได้อธิบายอะไรมาก ก็พยายามเล่น deck spell นะครับ ไปสู้กับมัน ก็จะชนะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเล่น deck summon ไปสู้ก็ ชนะยากแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ quest Nightmare Ivy นะครับสำหรับการ์ดที่ง่อยๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการ์ดพิเศษมีไม่ได้มีการ์ดอะไรนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ quest อื่นที่ยากนะครับ แล้วถามกันมาบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมา สอนแนวทางการผ่านด่านให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ